อุ๊ย อุ๊ยนางเงือกไม่เบื่อเหรอ กินแต่สาหร่ายแห้งอ่ะ
ไม่เบื่อแม่ใต้น้ำมันก็มีให้กินแค่นี้แหละจะกินอะไรได้ล่ะ
เฮ้ยลองตัวนี้เป็นรุ่นใหม่อร่อยจริงของคน
อุ้ยมันเป็นสาหร่ายเหรอแม่
ใช่อร่อยมาก
ลองดูนะ
ไม่แพงด้วยนะ แต่ฉันลืมบอกว่ามันมีปลาแซลมอนอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
ฮะ
มันเป็นรสปลาแซลมอนไง เอ้า แกงปะเนี่ย เธอ เฮ้ย อุ้ยมันช็อกทุกคน เฮ้ย อุ้ยหนีดีกว่า
เฮ้ยนั่นมันอีนางเงือกหัวส้มนี่ เอาน้ำไปสาดมันดีกว่า นางเงือก
เฮ้ยรู้ทันนะรู้ทันนะจะน้ำมาสาดเหรอ
เปล่าดูนี่ไงข้างในมีปลาด้วยนะ
อุ้ยมีปลาด้วยเหรอ
มีปลาด้วย มีปลาด้วย เฮ้ยมันเริ่มเป็นนางเงือกแล้วเหลือแต่หางเหลือแต่หางเหรอเฮ้ยเป็นนางเงือกเลยเฮ้ยนางเงือกนี่ด้วยนางเงือกนี่แกมาอยู่โลกทำไมออกไปออกไป
ทำไมต้องมาแกล้งฉันด้วย
ออกไป เอ้า โอ้หายไปแล้วอะเฮ้ยมันเข้าไปอยู่ในทุกคนมันอยู่ในนี้แล้วอะอีนางเงือกหายไปอีกแล้ว
น้องคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าพี่เป็นนางเงือกปลอมพี่เป็นนางเงือกตัวจริงนะคะดูสิ พี่ก็คุยกับปลาได้ด้วยจริงไหมเจ้าปลา
จริงครับ
จริงค่ะเห็นไหมปลาตอบพี่แล้ว เจ้าปลามนุษย์ไม่รักเราเลยอะ ทำยังไงดี
ลงมาอยู่กับพวกเราใต้น้ำ
ให้ฉันทำแบบนั้นจริงเหรองั้นฉันไม่อยู่โลกมนุษย์แล้วจะไปแล้วค่ะทุกคน
เอ้า
น้องคอมเมนต์นี้บอกว่าถ้าพี่เป็นนางเงือกจริงพี่ต้องขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ
เฮ้ยแต่เธอต้องใส่เสื้อคลุมเป็นมนุษย์ด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นคนจะแตกตื่นมากเลยนะ
จริงเหรอแม่
ใช่ไปกันเลยเถอะ
งั้นไปขึ้นเครื่องบินดีกว่าไปค่ะ
ไปกันเลยไป เป็นไงนางเงือกโอเคไหม
โอเคโอเคแม่แต่คนมองหนูเยอะมากเลยอะ
อย่าแตกตื่นนะ
โอเคโอเคไม่แตกตื่น
เออใช่อย่าทำตัวให้เหมือนคนด้วยนะ ทุกคนคะพี่คนนี้เขาตกปลาได้ค่ะตัวใหญ่มากโอ้ my god
นี่นางเงือกเองค่ะทุกคน
อุ๊ยทำไมไปให้เขาตกได้อะ
ไม่รู้ค่ะทุกคนเขาช่วยเหลือหนูไว้เอ้ย
แต่เธออยู่กับมนุษย์ไม่ได้มานี่
แหม
ไป go ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปหาผู้ชายเร็วไปหาผู้ชายเร็วเร็วเร็ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ beautiful พี่นางเงือกกินอะไรอ่ะ
กินสาหร่ายไงแม่
ไม่เบื่อหรอ
ไม่เบื่อนะอร่อยดี
ปิดตาก่อนสิฉันมีอะไรจะให้เธอกินด้วย
อะไรอ่ะแม่จะแกล้งหนูปะเนี่ย
แกล้งอะไรหลับตาก่อน
แม่จะแกล้งหรือเปล่า
กูไปนะถ้าไม่กินอ่ะหลับตา
หลับตาหลับตาหลับตา
อ่ะอันนี้อร่อยค่ะมนุษย์ชอบกิน
อะไรหอมหอม
อร่อยไหม
หวานมาก
เคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดเดี๋ยวจะบอก อยากรู้ยัง
อยากรู้แล้ว
ปลาหมึกไง
มันเป็นปลาหมึก
มีพิษด้วยนะหมึกบูลิง ว้าว ตายแล้วทุกคนอุ๊ยมันไม่หลับตาอุ๊ยเดี๋ยวผลักมันลงน้ำดีกว่าเนาะไหนๆก็ไหนๆละ เฮ้มันไปแล้วค่ะทุกคน มันไปแล้วนะอุ๊ยอีนางเงือกนี่ ใช่ไหมใน TikTok อ่ะเนี่ยเธอหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเธอคิดว่าเธอจะมาใช้ชีวิตกับคนอย่างนี้ได้เหรอ
ขอใช้ชีวิตกับคนวันหนึ่งได้ไหมแม่
ไม่ได้ค่ะไป ไปแล้วค่ะทุกคนเราถีบมันไปแล้ว มันจะมาใช้ชีวิตกับคนไม่ได้นะ ลงไปทะเลไปแล้วค่ะนั่นไงนั่นไงมันน่ะนั่นน่ะหัวส้มๆมันน่ะนั่นน่ะ อุ้ยทุกคนเราเจออีนางเงือกที่ทะเลอ่ะ นี่เธอ
ฮะ
อยู่ทะเลแล้วว่ายน้ำให้ฉันดูหน่อย
โอ๊ยไม่ได้แม่ไม่ได้
ไม่ได้เธอเป็นปลาต้องว่ายเดี๋ยวนี้ไปไปเร็วๆไปไปไป ว่ายไปเลยเออเลิศไปเลยค่ะไปเลยค่ะเออไปอีกไปอีกไปอีก เลิศสวยมากพี่สาวอุ้ยของจริงอะทุกคนนางเงือกตัวจริงว้าว ทุกคนคะเราอยากรู้ว่าเขาเป็นนางเงือกตัวจริงหรือเปล่าเราผลักเขาตกน้ำไปดีไหมทุกคน เอาดีไหมอะพี่คะ
อะไรคะ
พี่เป็นนางเงือกจริงหรือเปล่าคะ
เป็นนางเงือกตัวจริงค่ะ
จริงเหรอพิสูจน์ให้ดูหน่อย เฮ้ยดูสิ สมน้ำหน้า ว้าย ว่ายน้ำไม่ว่ายน้ำไม่ได้คืออะไรเป็นอะเป็นนางเงือกยังไงอะ นางเงือกภาษาอะไรอะทุกคนนางเงือกปลอมเหรอคะ นางเงือกปลอมเหรอคะ นางเงือกปลอมนี่ว่าทุกคนมันหลอกลวงค่ะอีนางเงือกถ้ามึงเป็นนางเงือกตัวจริงอะกินหมึกสดๆให้ดูหน่อยสิ
ทำไมคนใจร้ายจังเลยอ่ะเอาปลาหมึกมาให้กินสดๆเลยอ่ะ
ใช่เขาใจร้ายเนาะ
ใจร้ายจังเลยไม่ดีเลยอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
อุ้ยแม่ไหวไหม
ไหนๆมันก็จะตายแล้วเถอะ
อ้าว อุ้ย แก อุ้ยน้ำตาไหลแล้ว กินไปร้องไห้ไปสงสารใช่ไหมที่ร้องไห้เนี่ย
โดดลงไปในน้ำเลยเหรอ
อ๋อ